เจอแล้วพี่น้องนี่ดิ นี่เห็ดคิงแล้วนี่ ดอกหนึ่งแล้วก็อยู่พี่อีกเห็นบ่สามดอกพี่นี่สองสามนี่ดิสามได้นี่พี่น้องเด้โอ้นี่โอ้สามดอกพี่น้อง งามนะนี่ สวยนะนี่เด้โอ้แต่ว่ามันย่านแต่มันนอนหั่นแหละนอนแต่เฮาไปกินได้นี่กวางนะนี่กินนะพี่น้องเห็นบ่นี่เจอเบิ่งพุ่นน่ะมุนเบิดมันเห็ดเด้พุ่นโอ้สามสี่ดอกมันกิน กวางบ่คือหมีนี่แหละกินหมีเด้หมีมันมักกินเห็ดอันนี้มันมัน Hello everyone. สบายดี สวัสดีครับ Welcome to Best Clean Nature Channel. จะว่าฮอดใส่ในป่าเห็ดคิงเลยนี่หาจอดอยู่ในในพี่แหละเบิ่งเด้อพวกเจ้านี่เห็ดปวกเด้อนี่นะโอ้สองเหงากวางกินมันนะนี่โอ้เกิดหกขนาดเห็ดคิงก็เกิดหกคือกันเบิ่งจะขึ้นมาดูนะนี่เด้เห็ดปวกแล้วนี่เน่าเลยโอ้พุ่นนะนี่เน่าเบิดเด้เน่าตัวนี้ก็แม่นนี่ตัวนั้นก็แม่นพูดกวางกินเน่าเบิดเห็ดปวกนะนี่นะแล้วเห็ดปวกเน่าแล้วเห็ดคิงจะขึ้นมาเห็นบ่ฝนตกใส่มันเยอะแล้วมันก็เปียกหมดเลยโอ้ยน้ำมันชุ่มอยู่ฝนดีปีนี้เห็ดเน่าเบิดตัวนั้นก็แม่นเอาบ่ได้ดอกนี่เห็ดปวกนะนี่นี่เด้เน่าเบิดเลยเอ้ยมันถึงน้ำฝนมันมันเกิดก่อนเห็ดคิงเด้เห็ดเห็ดอันนี้เน่าแล้วก็เห็ดคิงขึ้นมาแล้วบัดนี้เจอแล้วพี่น้องนี่เด้นี่เห็ดคิงแล้วนี่ดอกหนึ่งแล้วก็อยู่พี่อีกเห็นบ่สามดอกพี่นี่สองสามนี่ดินี่เด้เห็ดคิงเอาดอกนี้ก่อนเด้ออ่ะค่อยๆตูดไปนี่เดี๋ยวอันนี้โอ้ยบ่ได้ใส่ส่งนะหัวเข่าเคยแตกเบิดนี่นี่แหละเขาหาเอาแต่ดอกน้อยๆแบบนี้แหละเก็บขายหั่นนะแต่มันหากจากนอนได้คันกายเวลามันนอนได้เห็ดอันนี้ If they pass the date that they grow, they're gonna be uh, warming. เอาดอกนี้อีกถอยมาที่เห็นบ่นี่สามนี่
นี่นี่บ่แม่นวะ
บ่เออแม่นนั่นน่ะนี่สามแม่นบอกโอ้สามสี่บ่นี่สามเกิดในกรงเห็นบ่สามได้นี่พี่น้องเด้โอ้นี่โอ้บ่ต้องติ้งแห้งค่อยๆนี่สามดอกพี่น้อง งามนะนี่ สวยนะนี่ โอ้กินอร่อยนะตัวนี้ ขายก็แพงนะเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้แล้วตัวที่เขาซื้อนะ company เขาจะซื้อโอ้มีลูกมันด้วยเอาถมไว้ให้มันเกิดอีกปีหน้าฝนตกเยอะแล้วมันจะมีน้ำนะเนี่ยพวกนี้อืมแล้วเราจึงไปซอยมันเอา นี่ มันซ่า มันซ่านะมันนี่แหละเก็บเห็ดคิงนะตัดมันนี่แหละ เบิ้งหันดอกละเหยียบแล้วตี้
เด้
นี่
เห็นบ่
แม่นแล้วบ่ดอกนี่แหละอันพวกเขาหนัก ขายเขามักเอาแต่ซ้ำนี่แหละ ได้พันดอกไหมแบบนี้ไม่ได้นักเลยได้แกรังที่บ่บ่เป็นหนอน นี่ มาใส่ใส่ถุงมัน เด้ โอ้ we happy today we we got lucky เบิ่งแถวนี้เด้อมอดมอดก่อนเยอะแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่สามสี่ดอกนี่ อ่าหนึ่งสอง พุ่นกับแม่น่ะ อยู่นี่ก็แม่นนี่เห็นบ่อยู่หั่น เบิ่งเด้อเอาถ่ายเบิ่งสิจับตัดให้ โอเคนี่ โอ้นี่ดิ เด้ โอ้ แต่ว่ามัน ย่านแต่มันนอนนั่นแหละ นอนแต่เฮาไปกินได้นี่เห็นบ่ มันโอเคทันทันได้กินอยู่นี่ มันแข็งโอ้ที่หน้ามาเละเบิดเลยนี่เห็นบ่ มันสิเฒ่าก่อนใช่ไหม สอง เอาอีกปุ๊บโอ้ตกแตกเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่หาก็ได้สองถุงเดี๋ยวเอาตัวนี้อีกนี่ นี่เด้นี่เด้เห็นบ่ นี่ นี่เด้ นี่แหละเขาหาแต่ดอกแบบนี้แหละนัมเบอร์หนึ่งเด้ นี่ นี่ นัมเบอร์หนึ่งเขาหาแต่ดอกแบบนี้มันหนักนะหนักได้ตังค์ดีนะตัวนี้ นี่อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ เห็นบ่นี่เด้ สองนี่สามเห็นบ่นี่นี่ก็แมนโอ้เขาหาแต่ดอกแบบนี้แหละเห็นบ่ เห็นบ่พวกอันเขาได้เงินนำเบอร์หนึ่งเห็นบ่นี่แหละ number one นะ เห็นบ่ นี่ number หนึ่งแล้วนี่ ข้าวเท่าไดซาวกว่าดอนห่วยไปขายได้นี่ ได้ได้นี่เด้ เห็นบ่ สองดอกสามดอกจุ่มกัน โอ้ดอกใหญ่นะนี่ เห็นบ่ต้องมาถึงเวลามันอยู่ในวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนั่นแหละแถวนี้ ตัวนี้มันออกวันที่สิบเจ็ดสิบแปด เคยได้ขาวกวางได้นี่ ทวินนะนี่นะ ฟังแผดพี่น้อง <laughs> จะฟังแผดเด้อ โอ้ได้เก็บเห็ดคิงละปีนี้ปีกายนี่ถาเบิดปีบ่มีเลย เห็ดบ่ออกปีกายนี่เด้ ดอกสวยนะ เด้ คิง ใครอยากได้มานำมาเอาเด้อ <laughs> อยู่ป่า กวางนะนี่กินนะพี่น้องเห็นบ่นี่ เจอเบิ่งพุ่นน่ะมุนเบิดมันเห็ด กวางนี่นะพวก นี่เด้ งัดขึ้นมาเบิ่ง เอาขึ้นมาเบิ่งเป็นหวีได้นี่ดอก แต่มันกิน ตัวนี้บ่เอาดอกเห็นบ่ทางหน้าจ้ะ เงานี่เขาเคยเอานะตะกี้เด้พุ่นโอ้สามสี่ดอกมันกิน กวางบ่คือหมีนี่แหละกินหมีเด้หมีมันมักกินเห็ดอันนี้มันมัน ฮะ
มันก็สิสะ
หมีหาเบิ่งเจาะแน่นคอนนั่นแหละแถวนั้นมีเบิดเลยเด้ ของแท้เอาแล้วแม่บัดนี้ กิ้งขึ้นมา เออโอ้ยเบอร์หนึ่งนะข้างมันยังเหลือขาว ซอยค่อยๆ นี่
เอาวอร์มวอร์ม
เห็นเลย วอมกับยาตัดออกเออได้
อันนี้เห็นบ่แล้วนี่นะนี่เห็นว่าเละได้นี่
โอ้ยเขาถอยออกลวกได้นะนะ
นี่นะ
เออ บ่เป็นหยังมันน้ำเข้าสิ ลวกมันก็ตายไปเลยนะ นี่ เพิ่นมาที่ยามนี้ข่อยก็มีหน้าได้นี่พวกเจ้าเจอหน้าข่อยนี่เพิ่นสิฮ้องอยู่นี่เบิ่งลูกหน้าข่อยเด้อเออลูกหน้าข่อยไปใส่อะไรลูกนึงนี่นี่เจอลูกหน้าข่อยเพิ่นยุ่งได้ยามนี้นี่เห็นบ่มาตีเจ้า <laughs> เจอหน้าธนูข่อยของแท้เด้อนี่ก็ฮ้องไห้เลยแล้วเพิ่นเจอหน้าข่อยนี่นี่เด้พวกเจ้าธงที่สองเด้อนี่นี่ธงที่สองได้หลายเติบนี่จะสติ้งไว้ปานนั้นอันนี้เข้าห้องเฮ็ดนาโจ้นี่นะเอาให้เขาเบิ่งแหน่เฮ็ดนาโจ้ล่ะนะแนชโชมันบ่แม่นบลอนด์ได้นะมันสีดำนะเอาใส่นี้เห็นบ่สีมันต่างกันนะสีบลอนด์กับสีนะเห็นสีมันดำต่างกันโอเคเฮ็ดคิงเด้อนี่เด้อนี่มันมีรูปนี่แหละข่อยเว้านี่นะเห็นบ่โอ้ยกินแซ่บขนาดเลยนี่ข้างเหลืองนี่อร่อยนี่ตัดไว้ให้มันเกิดอีกข่อยตัดไว้คูปี้นะอยู่นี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 ่สิได้ตัดใส่ถุงไว้แล้วนี่เห็นบ่ใหญ่บ่ดอกมันน้อยๆได้เห็ดคิงนี่เต็มถุงเลยได้พวกเจ้านี่ก็แม่นอีกดอกหนึงนี่สิได้สองถุงเลยได้เอานี่นี่โอ้นี่เห็นบ่เห็ดนาโจมันเฒ่าเลยเห็นบ่แนโชเห็นบ่ตัวนี้มันเฒ่าเลยนี่สีมันต่างเห็นบ่มันเฒ่าสีมันดำเข่าอันนี้เห็ดคิงมันมีอยู่รูปนี่แหละนี่ดิโอ้ยพอดีกินแต่ขายบ่ได้แล้วนี่มันมันสิเป็นนอนเป็นหยังนะเบอร์สามเขาซื้อคันเขาขายสิได้กินก่อนเออคันเขาขายบ่ได้เงินดอกนะเขาหาแต่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพื่อเพื่ออยู่ยูเนียนนั่นหาก็สิออกได้นี่เด้ผมไว้พี่น้องนี่สิเต็มธงแล้วยังอีกดอกนั่นมาที่เห็นบ่ดอกนี่นี่ดอกนี่ใหญ่เลยเห็นบ่นี่มันบาดเลยแต่ว่ามันใครอยู่มันยังบ่เน่าคันเฮามาอาทิตย์หน้านี่เละเบิดได้นี่เด้กินบ่ได้แล้วอาทิตย์หน้ามานี่ตัวนี้ยังกินได้ได้นี่โอ้เห็ดผึ้งหวานนะนี่นะเห็ดผึ้งหวานพี่น้องความลาวกะไทยกะผึ้งหวานความอังกฤษเขาฮ้อง King Bolete King นี่เห็ดคิงเห็ดเจ้าชีวิตไปสิได้กินเห็ดเจ้าชีวิตเลยไปเต็มทงเลยเด้โมมันอยู่ลุบพุ่นได้ตัวนี้
อืมเขาเอา
ดอกงามนัมเบอร์หนึ่งได้นี่บ่ได้เห็นมันได้
มันคือ
นี่จังแม่นนัมเบอร์หนึ่งเขาซอกหาพวกนักขายเขาซอกหาแต่ดอกไว้นี่แหละนี่นี่ยังขาวนี่เห็นบ่ถ้าข้างมันยังขาวนี่เขาเรียก number one นะนี่นะ number หนึ่งเด้อพี่น้องเห็นบ่ดอกน้อยมันลูกมัน See, check it out. If this the gill still white, they call number one. See, they got a baby too. I don't wanna I don't wanna cut it out, the baby. บ่อยากเอาลูกมันออกยันลูกมันเหี่ยพี่น้องเอาลูกมันมากินนำนี่เด้ <laughs> ลูกมันเลยเหรอบ่ <laughs> งามเลยนะลูกมัน มีลูกมันทั้งลม อ่ะถมไว้มันเกิดอีกปีต่อไป ดินอ่อนแบบนี้มันสินอนเลย โอ้ค่ำเลยได้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เก็บเห็ดคิงไปเรื่อยๆจนค่ำ นี่เด็ดดอกนี่บ่ฮู้ว่ามันยังกินมันนี่ กระหอกเลยนี่โอ้ดิ ห้อยแขวมันน่ะ บ่หมีน่ะกินมันนี่ มันมักกินแต่ก้านมันนี่ เห็นบ่พุ่น กระหอกกินมัน บ่แม่นหมีล่ะกินแขวแคมอยู่นี่ละแมลงนอนในรถนี่ละนี่คำใส่นอนหันได้นี่ เก็บเห็ดมาแล้ว We're gonna spend the night here after we pick mushroom. This is what we got. นี่เด้พี่น้องเห็ด เห็ดผึ้งหวานเด้ดอกใหญ่ๆนี่ ได้เต็มถุงอยู่นะนี่ ไปเอาสองชั่วโมงเลย อย่าไปจับข้างไหมมันสีดำ